สวัสดีครับชาวลัคนาราศีกันนี่ก็คือดวงประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชาวลัคนาราศีกันนะครับในเดือนมีนาคมนี้มีดาวย้ายทั้งหมดสี่ดวงด้วยกันดาวดวงแรกที่จะย้ายนะครับก็คือดาวพุธหรือหมายเลขสี่ดาวพุธหรือหมายเลขสี่จะย้ายจากช่องอุปสรรคเข้าสู่ช่องคู่ครองนะครับจะย้ายในวันที่สามมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ไปจนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวพุธเกี่ยวข้องกับคำพูดการเจรจาการสื่อสารการพบปะผู้คนนะครับแล้วก็ยังเป็นดาวเกี่ยวข้องกับการงานและดาวประจำตัวเองของชาวลัคนาราศีกันด้วยฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันนะครับจะค่อนข้างเป็นคนที่ใช้คำพูดได้ดีแล้วก็ใช้การเขียนการสื่อสารได้ดีนะครับก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าพื้นดวงของคุณเองเนี่ยมีดาวอะไรที่มันเสียหรือเปล่าที่ทำให้เรื่องเกี่ยวข้องกับการพูดของคุณไม่ดีได้นะครับแต่ตามพื้นเนื้อดวงแล้วเนี่ยชาวลัคนาราศีกันค่อนข้างใช้คำพูดได้ดีฉะนั้นเดือนนี้เนี่ยนะครับจะมีเรื่องของการงานเข้าถึงตัวของชาวลัคนาราศีกันนะครับแล้วก็เรื่องของการพูดการเจรจาการสื่อสารเนี่ยจะส่งผลดีกับชาวลัคนาราศีกันเป็นหลักเลยงั้นเดือนนี้ใครไม่มีงานนะครับมีโอกาสได้งานนะครับมีโอกาสมีงานส่งถึงตัวคุณแน่นอนนะครับหรือคู่ครองนะครับช่วยเหลือในเรื่องของการงานของคุณได้หรือคุณอาจจะได้พบเจอคนที่ถูกใจในงานของคุณก็ได้นะครับหรือทำงานร่วมกับคู่ครองอ่าอะไรแบบนี้นะครับยิ่งถ้าคุณมีหมายเลขสองอยู่ตรงนี้นะก็ถือว่าส่งผลดีมากๆนะครับเรียกว่ามีคู่ได้เจอคนถูกใจนะครับหรือใครที่มีคู่อยู่แล้วที่มีดาวจันทร์หรือหมายเลขสองอยู่ตรงนี้ก็ถือว่าคู่ครองเป็นคนที่ค่อนข้างดูดีนะครับแล้วก็อ่อนหวานอ่อนโยนรวมไปถึงการดูแลตัวเองการเอาใจใส่คุณด้วยส่วนมากดาวจันทร์ทับเรือนคู่ครองเนี่ยคู่ครองมักจะเป็นคนที่ดูดีนะครับก็ถ้าใครมีดาวจันทร์หรือหมายเลขสองอยู่ตรงนี้ก็ไปดูนะครับว่าแฟนคุณนะครับหน้าตาดีนะครับดูดีหรือเปล่านะนะครับถ้าคุณคิดว่าโอ๊ยไม่ใช่หรอกนะครับคุณอาจจะมองผิดก็ได้นะครับจริงๆแล้วเขาอาจจะหน้าตาดีแต่ว่าคุณเองมาตรฐานของคุณอาจจะสูงมากๆก็ได้นะครับแต่คนอื่นเขาอาจจะมองว่าโอ้คนนี้ก็สวยแล้วคนนี้ก็หล่อแล้วอะไรแบบนี้นะครับแต่แน่นอนนะครับถ้ามีดาวจันทร์อยู่ตรงนี้คู่ครองของคุณต้องเป็นคนที่ดูแลและ take care คุณได้ดีนะครับแล้วก็นำเรื่องของโชคลาภเรื่องของการเงินที่ดีถึงคุณด้วยนะครับถ้าคุณมีหมายเลขแปดอยู่ตรงนี้นะครับคู่ครองไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะนะครับเพราะว่าหมายเลขแปดเนี่ยถือว่าเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับอุปสรรคนะครับแล้วก็ยังเป็นดาวที่คู่ศัตรูกับหมายเลขสี่ด้วยที่ย้ายเข้ามาเจอตรงนี้ถ้าพื้นดวงมีหมายเลขแปดอยู่เนี่ยก็ถือว่าเป็นดวงที่เรียกว่าพินทุบาทนะหรือความรักไม่ค่อยดีฉะนั้นแล้วให้ทำบุญเกี่ยวกับเรื่องความรักเยอะๆนะครับบ้านพักเด็กกำพร้าบ้านพักคนชราผู้หญิงที่ถูกทิ้งนะครับหรือแบบบ้านพักฉุกเฉินอะไรพวกนี้ทำบุญที่เกี่ยวกับคนเกี่ยวกับเรื่องของความรักเยอะๆนะความรักของคุณจะดีขึ้นนะครับถ้าใครมีหมายเลขแปดอยู่ตรงนี้นะก็ถ้าใครไม่รู้นะครับว่าตัวเองมีดาวอะไรอยู่ด้านในนะครับตามพื้นดวงของตัวเองนะครับก็ไปผูกดวงที่ลายที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้นะครับและส่วนใครที่รู้แล้วนะครับก็ไปผูกได้เหมือนกันนะครับเพราะว่าข้างในมีการได้ดูดวงฟรีนะครับดูดวงฟรีซึ่งมันแม่นมากๆผมบอกเลยนะครับเพราะผมเองก็เรียนจากสถาบันนี้นะในเรื่องของตำราของอาจารย์ผมเนี่ยข้อมูลต่างๆก็มาจากตำราของอาจารย์ผมในนี้ทั้งนั้นนะครับต้องบอกเลยว่าแม่นมากๆลองไปผูกดวงกันดูนะครับต่อไปนะครับดาวที่จะย้ายในดวงที่สองก็คือดาวศุกร์หรือหมายเลขหกดาวศุกร์จะย้ายในวันที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่ไปจนถึงวันที่สองเมษายนสองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวศุกร์ของชาวลัคนาราศีกันเป็นดาวเกี่ยวข้องกับการเงินและเกี่ยวข้องกับความสำเร็จด้วยนะครับฉะนั้นมันจะย้ายจากช่องบริวารเข้าสู่ช่องอุปสรรคเนี่ยนะครับพอเข้าอุปสรรคแล้วเนี่ยในเดือนนี้คุณต้องระวังเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของการเงินเรื่องของความสำเร็จมันมีโอกาสที่จะมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับมีเรื่องราวมีเรื่องของปัญหาเกิดขึ้นให้รอบคอบไว้นะครับในคลิปนี้เนี่ยออกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์นะฉะนั้นแล้วมีเวลาให้รอบคอบในเดือนมีนาคมอยู่นะครับให้ระวังเรื่องของการเงินนะครับเรื่องของงานที่ทำหรือหวังผลสำเร็จไว้นะครับเพราะว่าอาจเกิดปัญหาและอุปสรรคเข้ามาได้ให้รอบคอบในเรื่องของอุปสรรคปัญหาก่อนอย่างที่บอกนะครับกรรมเกิดขึ้นจากการกระทำเป็นหลักฉะนั้นแล้วการที่คุณได้ปล่อยปละละเลยอะไรบางอย่างหรือการใช้เงินแบบไม่คิดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ในเดือนมีนาคมคุณอาจจะเกิดปัญหาทางด้านการเงินได้ฉะนั้นถ้าคุณรอบคอบในเรื่องของการใช้จ่ายนะครับแล้วก็รวมถึงงานที่คุณแบบทำไม่ปล่อยปละละเลยเรื่องอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับมันก็อาจจะไม่ส่งผลที่ไม่ดีกับคุณได้นะครับเพราะว่าการดูดวงเพื่อเราจะได้รู้อนาคตนะครับแล้วก็ไปป้องกันมันนั่นแหละนะครับนี่คือถือว่าเป็นการดูดวงที่ดีแต่ถ้าคุณดูแล้วก็ปล่อยยังใช้ชีวิตตามปกติใช้ชีวิตไปตามพลังงานที่ดวงดาวมันเอื้อให้ทำสิ่งเหล่านั้นมันก็จะเกิดผลไม่ดีกับคุณได้นะครับอ่านี่ก็คือดาวศุกร์นะฮะโดยเฉพาะถ้าใครมีหมายเลขเจ็ดอยู่ตรงนี้นะครับก็ถือว่าส่งผลไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ในช่วงปีที่ผ่านมาถ้าใครมีหมายเลขเจ็ดอยู่นะฮะหรือจริงๆแล้วชาวลัคนาราศีกันตั้งแต่เมษาที่ผ่านมาเนี่ยก็มีในเรื่องของอุปสรรคปัญหาเข้ามาเกิดเข้ามาบ่อยๆเรื่อยๆได้เพราะว่าดาวเสาร์นะครับหรือหมายเลขเจ็ดเนี่ยก็ได้โคจรเป็นย้ายมาตั้งแต่เดือนเมษายนมาอยู่ตรงนี้นะครับก็ยังอยู่จนถึงปีหน้าเลยฉะนั้นดาวเสาร์พอเข้าเรือนอริหรืออุปสรรคเนี่ยนะครับมันทำให้เกิดปัญหาและอุปสรรคใหม่ๆเกิดขึ้นสำหรับชาวลัคนาราศีกันนะครับปัญหานี้ยังวนไปถึงเรื่องของพี่น้องหรือสังคมคนรู้จักของคุณด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงการเดินทางพวกนี้ก็ส่งผลด้านเขาเรียกว่าความเครียดความกังวลความทุกข์ให้กับคุณด้วยเช่นเดียวกันโดยเฉพาะพี่น้องนะครับโดยเฉพาะเพื่อนเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้ตัวคุณมีความทุกข์หรือมีปัญหาหรือนำปัญหามาหาคุณได้นะครับทีนี้ถ้าคุณมีหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับก็ถือว่าส่งผลดีนะครับเพราะว่าถ้าตามพื้นดวงแล้วคุณมีหมายเลขหนึ่งอยู่เนี่ยเรื่องของปัญหาอุปสรรคต่างๆของคุณจะถูกคลี่คลายไปได้นะครับแล้วหมายเลขหกกับหมายเลขเจ็ดก็ยังส่งผลดีกับหมายเลขหนึ่งด้วยนะครับทำให้คุณค่อนข้างมีไฟแรงแล้วก็ลงลุยทำในเรื่องของการงานนะครับแต่ไม่ดีก็คือดาวอังคารหรือหมายเลขสามจะย้ายในดวงสุดท้ายเนี่ยมันมาเจอกับหมายเลขหนึ่งมันจะไม่ดีถ้าคุณมีอยู่ตรงนี้นะก็ไปดูนะครับว่าพื้นดวงของคุณมีดาวอะไรอยู่ตรงนี้นะครับดาวดวงต่อไปที่จะย้ายนะครับก็คือดาวอาทิตย์ดาวอาทิตย์หรือหมายเลขหนึ่งนะครับจะย้ายในวันที่สิบสี่มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่ไปจนถึงวันที่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวอาทิตย์จะย้ายจากช่องอุปสรรคเข้าสู่ช่องคู่ครองนะครับดีมากเลยนะครับเพราะว่าดาวอาทิตย์เนี่ยทำให้คุณค่อนข้างมีความโดดเด่นนะครับแต่นะครับดาวอาทิตย์ยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของความเสียหายด้วยฉะนั้นแล้วคู่ครองนะครับระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคู่ครองหรือคู่ครองอาจจะนำพาเรื่องไม่ค่อยดีมาสู่คุณได้นะหรือหุ้นส่วนของคุณก็ได้นะครับฉะนั้นให้รอบคอบในเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนนะครับคุยอะไร ดีๆนะครับแล้วก็มอบหมายงานอะไรให้ทำเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นส่วนหรือคู่ครองของคุณนะครับก็ตรวจทานต่างๆให้ดีนะครับช่วงนี้หรือบางคนนะครับได้พบเจอคู่จากแดนไกลต่างจังหวัดต่างประเทศได้เช่นเดียวกันนะครับหรือคู่ครองของคุณอาจจะมีการเดินทางไปต่างจังหวัดต่างประเทศได้เหมือนกันดาวพฤหัสอยู่ในช่องโรคภัยเนี่ยตั้งแต่ปีที่แล้วฉะนั้นแล้วบางคนคู่ครองก็มีการเดินทางไกลนะครับหรืออยู่ห่างกันบางคนเนี่ยมีโอกาสที่จะเลิกลากับคู่ครองได้เหมือนกันนะครับหรือคู่ครองอาจจะไม่ค่อยสบายหรือป่วยไข้ได้ก็ชวนกันทำบุญนะครับทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรคนะครับเกี่ยวกับถวายเรื่องของยาให้กับวัดนะครับหรือโรงพยาบาลสงฆ์ปล่อยปลานะครับการปล่อยปลาการไถ่ชีวิตสัตว์เนี่ยก็จะหนุนดวงในเรื่องของสุขภาพได้นะครับดาวดวงสุดท้ายที่จะย้ายก็คือดาวอังคารดาวอังคารหรือหมายเลขสามจะย้ายในวันที่สิบหกมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่ไปจนถึงวันที่ยี่สิบสามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดดาวอังคารหรือหมายเลขสามจะย้ายจากช่องบริวารเข้าสู่ช่องอุปสรรคฉะนั้นแล้วเดือนนี้นะครับอุปสรรคจากสังคมพี่น้องของคุณเนี่ยนะดาวมันสัมพันธ์กันหลายดวงแล้วนะครับฉะนั้นแล้วเรื่องของคนรู้จักนะครับเรื่องของเพื่อนเรื่องของสังคมรอบๆตัวนะอาจจะนำพาปัญหามาให้คุณได้ดาวอังคารยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของความขยันขันแข็งนะครับฉะนั้นเดือนนี้คนมีโอกาสขี้เกียจได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของการแบบปวดเมื่อยนะครับพวกนี้นะครับหรือเรื่องของสุขภาพที่ไม่ดีนำพาเข้าหาคุณได้ในเดือนนี้ฉะนั้นแล้วเดือนนี้ต้องระวังสุขภาพนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของความขี้เกียจเรื่องของอุปสรรคในการทำงานนะครับรวมถึงเรื่องของเพื่อนพี่น้องที่จะนำพาปัญหามาให้คุณในเดือนนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับยิ่งถ้าคุณมีหมายเลขเจ็ดอยู่ในช่องนี้นะก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเวลาดาวอังคารมาเจอกับหมายเลขเจ็ดเนี่ยนะครับก็จะส่งผลให้คุณต้องมีเรื่องของสุขภาพที่ไม่ดีหรือต้องฝ่าฟันในเรื่องของการงานที่มันเหน็ดเหนื่อยแต่ถ้าคุณมีหมายเลขหกอยู่นะครับก็ถือว่าเป็นดาวคู่มิตรที่ดีกับหมายเลขสามแต่ถ้าตามพื้นดวงแล้วก็ถือว่าไม่ดีฉะนั้นช่องนี้ไม่ควรจะมีดาวอะไรอยู่นะครับถ้าใครไม่มีดาวอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าจะโชคดีมากๆเลยก็ลองไปดูกันนะครับว่าคุณมีดาวหรือไม่มีดาวอะไรอยู่ตรงนี้ไหมนะครับถ้าใครยังไม่รู้ว่าตัวเองมีดาวอะไรอยู่ข้างในนะครับก็ไปใช้ระบบซินแสบาร์โค้ดชีวิตได้นะครับสามารถไปผูกดวงที่นี่นะครับ add ไลน์นะครับ แอท แซด ไอ เอ็น แซด เอ อี นะครับเสร็จแล้วก็กดปุ่มผูกดวงใส่วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้าไปนะครับแล้วก็ใส่โค้ดเชิญสี่ห้าหกเพื่อใช้งานฟรีสามสิบวันนะครับใช้แค่สามสิบวันก็ได้นะครับหลังจากนั้นไม่ใช้เนี่ยมันจะไม่มีการเก็บเงินอะไรคุณทั้งสิ้นนะครับระบบก็จะหยุดการแจ้งเตือนนะครับแต่ในระหว่างสามสิบวันนะครับเวลาดาวย้ายมันจะมีดาวเด้งเข้าไปตึ้งแล้วคุณก็สามารถที่จะไปกดอ่านดวงของคุณโดยเฉพาะเลยไม่ใช่ว่าคุณมันไม่เหมือนกับคุณมาฟังในช่อง YouTube นี้นะครับคุณจะได้เห็นรายละเอียดที่อยู่ด้านในนะครับว่าคุณมีดาวอะไรอยู่ทั้งสิบดวงและสิบดวงเนี่ยเดือนนี้ดาวอะไรมันย้ายบ้างนะครับแล้วมันจะเกิดผลอะไรกับคุณถ้า เกิดผลดีคุณก็ก็ดีนะคุณอาจจะไปทำบุญเสริมเพิ่มบารมีให้ตัวเองได้ดีขึ้นไปยิ่งยิ่งขึ้นไปแต่ถ้ามันเกิดผลไม่ดีนะครับคุณก็สามารถที่จะรู้ล่วงหน้าแล้วก็ระวังตัวได้ดวงนะครับมันคือพลังงานที่เอื้อหรือเขาเรียกว่าเอื้อให้เกิดสิ่งนั้นๆนะฮะแต่ว่ามันจะเกิดไม่เกิดมันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองถ้าคุณไม่รู้ดวงนะครับคุณก็ทำไปตามพลังงานของดวงดาวโดยที่คุณไม่รู้ตัวแต่ถ้าคุณรู้ตัวแล้วนะครับคุณไม่ทำไปตามพลังงานที่มันเอื้อให้เกิดชีวิตคุณก็จะไม่พบกับสิ่งที่มันส่งผลเสียคุณนั่นเองนะครับก็ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ได้สติถ้าคุณแชร์ต่อๆเนี่ยคุณมีโอกาสได้เงินแล้วก็ใช้ได้ฟรีด้วยนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ
ซินแสบาร์โค้ดชีวิตแอปพลิเคชันที่จะช่วยให้คุณมีสติมากขึ้น ด้วยศาสตร์แห่งดวงดาว บวกกับเลขประจำตัวของแต่ละบุคคล ซึ่งทุกคนจะมีเลขที่ไม่ซ้ำกัน ระบบจะทำการแจ้งเตือนผ่านไลน์บอกเล่าเรื่องราวผ่านบาร์โค้ดชีวิตที่อาจจะเกิดขึ้นในระยะสั้นหรือยาว พร้อมคำแนะนำจากซินแส เพื่อให้คุณสามารถแก้ไข ป้องกัน ตั้งรับ และวางแผนชีวิตได้อย่างมีสติด้วยความไม่ประมาท ซินแสบาร์โค้ดชีวิตเชื่อถือได้หรือไม่ ซินแสบาร์โค้ดชีวิตใช้ข้อมูลทางด้านโหราศาสตร์จากสถิติกว่า สิบ ปี เพื่อใช้ในการประมวลผลบาร์โค้ดชีวิตแบบเฉพาะบุคคล เมื่อเกิดปฏิกิริยากับตัวเลขในบาร์โค้ดชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตจะทำการแจ้งเตือนสิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา ซินแสบาร์โค้ดชีวิตปลอดภัยมากน้อยแค่ไหน ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะไม่ต้องกรอกข้อมูลส่วนตัว บัตรประชาชน หรือบัญชีธนาคาร จึงมีความปลอดภัยสูง และมีความเป็นส่วนตัว ขั้นตอนการใช้งาน เพียงแค่เปิดแอปพลิเคชัน ไลน์ ไปที่เพิ่มเพื่อน แอดไลน์ เมื่อเข้าสู่หน้า ไลน์ ซินแสบาร์โค้ดชีวิต แล้วคลิกลงทะเบียนใช้งานครั้งแรก เพื่อทำการสมัครสมาชิก วิธีการสมัครง่ายๆ เมื่อเข้าสู่หน้าสมาชิกแล้ว ให้กรอกข้อมูล วัน เดือน ปีเกิด ที่สำคัญต้องกรอกเวลาเกิดให้ตรง หรือใกล้เคียงมากที่สุด เพื่อให้การคำนวณบาร์โค้ดชีวิตของคุณแม่นยำ หากมีโค้ดเชิญ กรอกโค้ดซินแสที่ได้รับ เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถใช้งานซินแสบาร์โค้ดชีวิต พร้อมอ่านบทวิเคราะห์ต่างๆ ภายในแอป หลังมีการแจ้งเตือนดาวย้าย แอดเลย เพื่อทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน ซินแสบาร์โค้ดชีวิตให้คุณมีสติไปกับเรา